สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันจันทร์ที่ 18 กรกฎาคม ตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัวสูงขึ้น นำโดยการปรับตัวขึ้นของหุ้นกลุ่มการเงิน โดยได้แรงหนุนจากการเปิดเผยผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียน และข้อมูลเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง สำหรับการเปิดเผยผลประกอบการของบริษัท 35 แห่งในดัชนี S&P 500 พบว่า 80% ของบริษัทเหล่านั้นรายงานผลประกอบการออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดการณ์ ด้านตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญ ยอดค้าปลีกสหรัฐเพิ่มขึ้น 1% ในเดือนมิถุนายนเมื่อเทียบรายเดือน สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดว่าจะเพิ่มขึ้น 0.8% หลังจากลดลง 0.1% ในเดือนพฤษภาคม โดยหากเทียบรายปี พบว่ายอดค้าปลีกปรับตัวขึ้น 9.1% ในเดือนมิถุนายน ซึ่งเป็นการปรับตัวขึ้นมากที่สุดนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี 2524 ซึ่งยอดค้าปลีกที่ปรับตัวสูงขึ้นนั้น ได้รับแรงหนุนจากการปรับตัวขึ้นของราคาพลังงานและยอดขายรถยนต์ ส่วนยอดค้าปลีกพื้นฐาน ซึ่งไม่รวมยอดขายรถยนต์ น้ำมัน วัสดุก่อสร้างและอาหาร ปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.8% หลังจากลดลง 0.3% ในเดือนพฤษภาคมค่ะ นอกจากนี้ มหาวิทยาลัยมิชิแกนได้เปิดเผยผลสำรวจ ระบุว่า ดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคสหรัฐ ปรับตัวขึ้นสู่ระดับ 51.1 ในเดือนกรกฎาคม สูงกว่าที่ตลาดคาดไว้ที่ระดับ 50 ขณะเดียวกัน ผู้บริโภคคาดการณ์ว่าเงินเฟ้อจะแตะระดับ 5.2% ในช่วง 1 ปีข้างหน้า โดยต่ำกว่าระดับ 5.3% ที่มีการสำรวจในเดือนที่แล้ว และเป็นระดับต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ค่ะ นอกจากนี้ ตลาดยังได้แรงหนุนหลังนักลงทุนคลายความกังวล เกี่ยวกับการที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยรุนแรงถึง 1% ในเดือนนี้ หลังจากที่เจ้าหน้าที่เฟดได้ออกมาแสดงความเห็นในวันพฤหัสและวันศุกร์ที่ผ่านมา ซึ่งบ่งชี้ว่าเฟดมีแนวโน้มที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.75% ในเดือนนี้ค่ะ โดยดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวขึ้น 2.15% ดัชนี S&P 500 ปรับตัวขึ้น 1.92% และดัชนี NASDAQ ปรับตัวขึ้น 1.79% ด้านตลาดหุ้นยุโรป ดัชนียูโรสต็อก 600 ปรับตัวขึ้น 1.79% โดยได้แรงหนุนจากการปรับตัวขึ้นของหุ้นกลุ่มรถยนต์และกลุ่มค้าปลีก หลังจากตลาดร่วงลงติดต่อกัน 2 วันทำการ ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟด วิกฤตการเมืองในอิตาลี และภาวะเศรษฐกิจถดถอยค่ะ ขณะที่นักลงทุนรอติดตามการประชุมของธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB ในสัปดาห์นี้ ซึ่งตลาดคาดว่า ECB จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 1.25% มาต่อกันที่ตลาดหุ้นเอเชีย ที่ดัชนีส่วนใหญ่ปิดตัวผสมผสาน โดยตลาดหุ้นจีน ดัชนี CSI 300 ปรับตัวลง 1.7% นำโดยการร่วงลงของหุ้นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ที่ปรับตัวลดลงมากกว่า 5% เนื่องจากบรรดาผู้ซื้อบ้านไม่ยอมจ่ายค่าจำนองสำหรับโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่สร้างไม่แล้วเสร็จ สำหรับตัวเลข GDP ประจำไตรมาส 2 ของจีน ออกมาขยายตัวเพียง 0.4% เมื่อเทียบรายปี ต่ำกว่าที่ตลาดคาดไว้ที่ 1.2% ค่อนข้างมาก และชะลอตัวลงจาก 4.8% ในไตรมาสก่อน ซึ่งเป็นผลกระทบมาจากมาตรการควบคุมโควิด-19 ในจีน โดยเฉพาะในเมืองสำคัญอย่างเมืองเซี่ยงไฮ้ ด้านตลาดหุ้นญี่ปุ่น ดัชนีนิกเกอิ 225 ปรับตัวขึ้น 0.54% ปรับตัวขึ้นเป็นวันที่ 3 ติดต่อกัน นำโดยหุ้นยูนิโคลที่ปรับตัวขึ้นถึง 8.7% หลังบริษัทคาดการณ์กำไรทั้งปีสูงสุดเป็นประวัติการณ์จากการอ่อนค่าของค่าเงินเยนและยอดขายทั่วโลกที่แข็งแกร่ง ขณะที่หุ้นกลุ่มสาธารณูปโภคปรับตัวสูงขึ้น หลังนายกญี่ปุ่นระบุว่าต้องการเปิดเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์เพื่อผลิตไฟฟ้าเพิ่มเติมในช่วงฤดูหนาวปีนี้ค่ะ สำหรับตลาดหุ้นไทยเซ็ตอินเด็กซ์ของบ้านเรา ปรับตัวลง 0.22% หลังจากค่าเงินบาทอ่อนค่าลงค่อนข้างมาก และเงินไหลออกจากตลาดหุ้น โดยมีแรงเทขายหุ้นออกมาในกลุ่มแบงก์ กลุ่มพลังงาน ขณะที่นักลงทุน รอติดตามการทยอยประกาศผลประกอบการของกลุ่มธนาคารในสัปดาห์นี้ค่ะ มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมันนะคะ สัญญาทองคำตลาดโคเมกปรับตัวขึ้น 0.13% โดยถูกกดดันจากการปรับตัวขึ้นของตลาดหุ้นสหรัฐ และการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง ซึ่งลดความน่าสนใจของสัญญาทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัย ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ WTI ปรับตัวขึ้น 1.9% ขานรับรายงานข่าวที่ระบุว่า สหรัฐไม่คาดหวังว่าซาอุดิอาระเบียจะเร่งปรับเพิ่มการผลิตน้ำมันทันทีในระหว่างที่ประธานาธิบดีโจไบเดนเดินทางเยือนซาอุดิอาระเบียค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนและกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์นี้ เรายังคงแนะนำให้นักลงทุนเน้นการกระจายการลงทุนอย่างระมัดระวัง โดยหาจังหวะเข้าซื้อในลักษณะ Buy on Dip เมื่อราคาปรับตัวลดลงมาใน 4 กองทุนแนะนำรายสัปดาห์คือ 1. กองทุนเปิด Principal CH Tech 2. กองทุนเปิด KFA China 3. กองทุนเปิด M China GD และ 4. กองทุนเปิด Principal VNEQ และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีม Wealth Advisory by CIMB Thai Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ